ที่เห็นสวยงามนี้ก็คือสับปะรดนะคะ สับปะรดกำลังเป็นลูกค่ะ แต่ยังไม่แก่จัด เดี๋ยวไปดูวิธีการปลูกสับปะรดกันนะคะ สับปะรดปลูกง่ายๆค่ะ เวลาซื้อสับปะรดมาเนี่ย จุกของสับปะรดอย่าเอาทิ้งนะคะ ปลูกกินได้ค่ะ ถ้าเราจะปลูกสับปะรดนะคะ เราใช้ส่วนเนี้ย ปลูกส่วนจุกของสับปะรดเนี่ย แล้ว ตัว ลูกสับปะรดผลสับปะรดเนี่ยเราก็จะไปปอกกินค่ะ เราใช้ส่วนจุกเนี่ยนำไปปลูกนะคะ เราก็ต้องตัดออกจาก ลูกสับปะรดก่อนนะคะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ยเราได้ส่วนหัวจุกของสับปะรดเราก็นำไปปลูกเลยค่ะ สับปะรดปลูกง่ายๆนะคะ ปลูกไม่ยากแล้วก็ไม่มีเฉาตายนะคะ ทนแล้งรดน้ำวันเว้นวันก็ได้ค่ะ กระถางที่ใช้ปลูกสับปะรดต้องระบายน้ำได้ดีนะคะ รูเยอะๆ ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางเพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำ ดินที่ใช้ปลูกนะคะ ดินร่วนหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าผสมให้เข้ากัน เวลาเราจะปลูกสับปะรดเนี่ย เราต้อง นำ จุกของสับปะรดนะคะ มาวัดระดับดินก่อนเนี่ย เราใส่ดินลงไป ก็วัดระดับดินให้ จุกของสับปะรดเนี่ย พอดีกับระดับกระถางนะคะ อันนี้ก็ถือว่าพอดีแล้วค่ะ เราก็ วางจุกสับปะรดลงเลยนะคะ แล้วก็ใส่ดิน ใส่ดิน ให้เหลือขอบกระถางไว้ประมาณ หนึ่งนิ้วนะคะ อีกหน่อยดินในกระถางก็จะยุบอีก เพราะว่า เราใส่ใบไม้สดและใบไม้แห้งรองก้นกระถางไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็รดน้ำ ถ้าดินในกระถางยุบเราก็ผสมดินแล้วก็เติมดินไปเรื่อยๆนะคะ ให้ พอดีกับปริมาณดินในกระถางนะคะ เนี่ย รดน้ำ พอเราปลูกเสร็จนะคะ จะไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ วางไว้ตากแดดนะคะ ตากแดดตากฝนได้หมดนะคะ สับปะรดแต่ว่าต้องโดนแดดนะคะ สับปะรดน่ะ ต้องให้โดนแดดตลอดทั้งวัน จะนำไป ตากแดดตากฝนบริเวณไหนก็ได้นะคะ แม่มะลิซ้อนปลูกก็จะย้ายกระถางไปทั่วบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวยกไปตรงนู้นตรงนี้นะคะ เพราะว่ากระถางผักเยอะ บางครั้งก็ต้องจัดระเบียบในการวางกระถางค่ะ นี่ก็มาวางไว้บริเวณนี้นะคะ นี่ร่องรอยฝนตกใส่นะคะ การปลูกสับปะรดในกระถางก็ไม่ต้องดูแลอะไรมาก เพียงแต่ว่าให้กระถางระบายน้ำได้ดี แล้วก็คอยเติมดินเวลาดินในกระถางยุบ ช่วงเวลาใส่ปุ๋ยหรือว่าใส่น้ำหมักชีวภาพก็ใส่พร้อมๆกับผักชนิดอื่นค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้ดูแลแล้วก็ไม่มีศัตรูพืชด้วยค่ะ สับปะรดปลูกง่ายมากๆเลย การปลูกสับปะรดนะคะ ก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ อัตราส่วนการใช้ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้า ลิตร ฉีดพ่นทางใบพร้อมผักชนิดอื่น แล้วก็รดราดทางดินด้วย สาม วันต่อครั้งนะคะ เพื่อให้รากของสับปะรดแข็งแรง แล้วก็เจริญเติบโตลำต้นแข็งแรงค่ะ นอกจากนี้ก็ราดรดด้วยน้ำหมักปลาทะเลนะคะ อัตราส่วนการใช้ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้า ลิตร ราดรดทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ ปุ๋ยที่ใช้กับสับปะรดก็จะเป็นปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนะคะ กระถาง สิบสอง นิ้วเนี่ยก็เติมลงไปเลยครั้งละ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าดินยุบก็ผสมดินปรุงปลูกนั่นแหละค่ะ เติมดินลงไปแล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร หรือถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกผสมเติมลงไปได้ค่ะ สับปะรดเป็นผลไม้ที่ทนร้อนแล้วก็ทนแล้งได้นะคะ เหมาะสำหรับปลูกในพื้นที่จังหวัดที่มีอากาศร้อนแล้วก็แห้งแล้งค่ะ สับปะรดที่ปลูกแม่มะลิซ้อนปลูกไว้ห้ากระถาง ก็วางไว้จุดต่างๆของบ้าน ส่วนมากก็จะวางไว้บริเวณที่มีแสงแดด เพราะว่าสับปะรดชอบแดด นี่สับปะรดได้เป็นลูกเป็นผลแล้วนะคะ ปลูกให้สับปะรดเป็นลูกเนี่ยก็ต้องปลูกไม่ต่ำกว่า สิบแปด เดือนค่ะ เนี่ยปีกว่าแล้วเข้าสองปีแล้วนะคะ ถึงจะได้สับปะรดที่เป็นลูกแบบนี้ บางกระถางก็ยังไม่ติดลูกนะคะ เพราะว่าปลูกทีหลังค่ะ อย่างกระถางนี้ปลูกก่อนก็ติดลูกก่อนนะคะ ปลูกพริกร่วมด้วยนะคะ เนี่ยกระถางนี้ก็ พริกเนี่ยก็จะสามารถปลูกร่วมกับสับปะรดได้นะคะ เนี่ยอันเนี้ยก็กำลังเป็นลูกสวยงาม กระถางนี้นะคะ ปลูกก่อนเพื่อน อายุสับปะรด กระถางนี้มากกว่า สิบแปด เดือนแล้วค่ะ ถ้าปลูกลงดินเนี่ยประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด เดือนก็ได้ตัดผลของสับปะรดกินแล้ว แต่ว่านี่ปลูกลงกระถางนะคะ จะออกผลช้าค่ะ กระถางนี้นะคะ ปลูกทีหลังเพื่อนก็ยังไม่ติดลูกเลยค่ะ และกระถางนี้นะคะ ปลูกว่านหางจระเข้ร่วมด้วย สับปะรดเป็นผักที่มีอายุยืนนะคะ ก็ปลูกสับปะรดใส่ลงไป ปลูกพริกใส่ลงไปได้ประโยชน์หลายๆอย่างค่ะ ตั้งแต่ปลูกสับปะรดมายังไม่เห็นศัตรูพืชมารบกวนสับปะรดเลยนะคะ อาจจะเป็นด้วยว่าแม่มะลิซ้อนพ่นน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชทุกสัปดาห์พ่นแบบป้องกันนะคะพ่นไปทั่วเลยแล้วก็พ่นให้ผักพืชทุกชนิด เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรอยู่แล้วใช่ไหมคะ ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ไม่เป็นอันตรายต่อตัวเรานะคะ ก็พ่นไปพ่นแล้วก็ไม่มีศัตรูพืชมารบกวนเลย ยังไม่ปรากฏเห็นเลยค่ะ สับปะรดเป็นผลไม้ที่มีอายุประมาณ สี่ถึงห้า ปีค่ะ นี่แม่มะลิซ้อนปลูกลงกระถางเคยดูจะมีอายุถึง ห้า ปีไหม พอเราเก็บผลครั้งนี้นะคะ ผลแก่แล้วก็จะได้เก็บผลกินเรื่อยๆ เราก็รดน้ำจนกว่าต้นของสับปะรดจะเฉาตาย จะเอียงกระถางสับปะรดให้ เอฟ ซี ดูเอียงยากหน่อยนะคะ เพราะว่าใบสับปะรดมีหนาม
นี่สับปะรดนะคะ สวยงามมากนะคะเนี่ย ยิ่งตอนสับปะรดติดลูกใหม่ๆ ยิ่งสวยนะคะ บริเวณนี้จะแดงมากเลยค่ะ เนี่ย ก็จะปลูกแล้วก็ดูแลเขานะคะ ให้เขา เติบโตไปเรื่อยๆ แล้วช่วงเก็บเกี่ยวก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนึงค่ะ สับปะรดนี้ปลูกง่ายนะคะ ลองปลูกดูแล้วก็สับปะรดจะชอบแดดจัดมากเลยนะคะ แต่ตรงนี้ก็แดดประมาณครึ่งวันก็ปลูกได้ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ มีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้นบำรุงพืชผักผลไม้ทุกชนิดให้โตเร็ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งโตลำต้นแข็งแรง จุลินทรีย์หน่อกล้วยป้องกันเชื้อราฟื้นฟูสภาพดิน น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช แล้วก็มีต้นมะตูมแขกต้นผักหวานบ้าน ต้นกิ่งพันธุ์ผักเป็ดญี่ปุ่นหน่อกุ้ยช่ายโบราณค่ะ หน่อกุ้ยช่ายโบราณเนี่ยปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้เป็นสิบปีเลยนะคะ ถ้าดูแลดีๆเนี่ย เราตายกว่าก่อนกุ้ยช่ายอีกนะคะ ปลูกจนแบบ กินได้นานๆจนเราตายหนีจากกุ้ยช่ายเลยค่ะ ถ้าเราดูแลกุ้ยช่ายดีๆนะคะ แล้วก็มีเมล็ดผักสลัดต่างๆมากมาย มีเมล็ดผักสลัดกรีนโอ๊กเรดโอ๊กนะคะ แล้วก็มีกิ่งพันธุ์ผักปลัง กิ่งพันธุ์ใบหูเสือ ต้นเตยหอมข่าแดง แล้วก็มีเมล็ดผักพื้นบ้าน ผักพื้นบ้านต่างๆอีกมากมายมากกว่า สามสิบ ชนิดเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะให้รายละเอียดไว้ข้างล่างนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ